กบฏญี่ปุ่นในสมัยพระเจ้าทรงธรรม สะท้อนความหละหลวมของการรักษาความปลอดภัยของวังหลวง ในปลายรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสออกญากรมนายไวย ขุนนางผู้คิดก่อการกบฏได้ถูกประหารชีวิต ชาวญี่ปุ่นที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาจำนวน 280 คนมีความโกรธแค้น พวกเขาจึงได้รวมตัวกัน ยกพวกบุกพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยา จับสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมไว้เป็นตัวประกัน และเรียกร้องให้ส่งตัวขุนนางผู้ประหารออกญากรมนายไวย ทางฝ่ายราชสำนักอยุธยาต้องยอม พวกญี่ปุ่นจึงได้นำขุนนางทั้ง4คนไปประหารชีวิตอย่างโหดร้าย แต่ว่าเรื่องก็ยังไม่จบเท่านั้นค่ะ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเจรจาให้พวกญี่ปุ่นออกจากอยุธยาได้ แต่ชาวญี่ปุ่นได้ขอพาพระสงฆ์ไปเป็นตัวประกันด้วย ซึ่งระหว่างทางที่พวกเขาต้องออกไปจากกรุงศรีอยุธยานั้น ก็ได้ปล้นสะดมราษฎร ฉกฉวยทรัพย์ทุกสิ่ง และก็เหิมเกริมกล้าขึ้นไปยึดเมืองเพชรบุรีอีก ซึ่งในปีเดียวกัน สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทรงรับสั่งให้จัดทัพอยุธยาไปปราบ พวกญี่ปุ่นจึงได้ถูกขับไล่ไปจนหมดสิ้น